โอ้ยพุ่นเพิ่นจอบอยู่พะวอพะวออยู่ อาเชิญค่ะอาขี้พอไส้ด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณนะครับ อันนี้ลองให้พี่นางนอกพูนหมักระพงอีเลนะครับ ต้องมือถือกับเยาวาเด้อ ครับลองให้พี่นางครับเรา เราหมักอีเลละพงครับ ฮักสาวเถ่านะครับ ครับ โอเคลองเพลงมาหน่อย โอเคลองเพลงจ้าเถีย เหลือใจแค่ หน้าแฟนก็บ่มี มาเสียฟองเอาน้อง สำนี คุณทั้งอยู่ใส เอาใจเจ็บนี้เอามา พี่อยากจะมีผู้ชาย คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่ ใด ก็ลายไม้ไว้จำได้ เมื่อเนื้อใจ หาแฟนก็ได้ อ่อนแอ เมื่อคุณมาได้พบภาษา เท่า อายุเจ้าที่สิหมายไว้ยังแหง น้ำเอาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แข็งแรง สาวสักมีสีสิบปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนสาวขึ้นใหม่เจ้า จัด โซภาภาษาไทย คุณพา ถึกใจคักมักสาว ข้าว ครับ มอบพี่นะครับ เจ้าอยู่แห่ง ใด คุณก็ลายไม้ไว้ ยังได้ อาดกิโล เมื่อคุณบันดาลได้พานสาวเท่า อาอยู่เจ้าที่สบายไม่ยัง น้ำเขาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แข็งแรง สาวมีสีมีน้อง จบหากได้รู้เอาตอนสาว ไหน จะโสภา สาว คุณตา ถึงใจคักคัก สาว เท่า แฟนนะ เอา กัน ไม่เอา หักสาวเขาบ่ได้เจ้าของพ่อ อา ขอบคุณ ว่าไปบ่รออะไรผมจำเนื้อบ่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณครับ
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปไหนก็แล้วแต่น้องต้องแม่ไปด้วยเสมอ พี่อยากพูดจากับขวัญตาอยากเมื่อได้เจอ พี่อยากพูดจากับขวัญตาอยากเมื่อได้เจอ นี้ต้องยืนเธอเพราะแม่เธอคอยกัน แต่น้องคงไม่ต้องการตัวพี่ไม่เป็นลูกเคยทันทีเพราะพี่เพียงแต่เสียงหวาน ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทางบ้าน ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทางบ้าน เป็นเช่นขอทานคงไม่ต้องการที่เป็นลูกเคยน้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแยกเพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลยพี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเอ่ยพี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเอ่ยหากแม่ทำเฉยเมยหรือว่าไม่เคยฝากใจเหลียวแล หากน้องยังสงสารตัวพี่เมื่อไปไหนกับแม่เสียทีแล้วพี่จะได้ถูกใจแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องไม่ต้องมาแล ไม่ต้องกังวลแม่น้องไม่ต้องมาแล ไม่ช้าจะไปขอแม่แม่พ่อและแม่เธอคอยขัดขวาง ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับน้ำใจของพี่น้องที่มอบมาให้เด้อ น้อง เป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลยพี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเอ่ยพี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเอ่ยหากแม้ทำเฉยเมยหรือว่าไม่เคยฝากใจเดียวแล หากน้องยังต้องการตัวพี่เลิกไปไหนครับแม่ทีแล้วพี่จะได้ถูกใจจริงแท้ ไม่ต้องกังวลแม่น้องไม่ต้องมาแล ไม่ต้องกังวลแม่น้องไม่ต้องมาแล ช้าจะไปขอแน่แม่พอแม่เธอไม่หักมา อ้าวต่อด้วยคุณพ่อสมชาย <laughs> เอ้าจะไหนเพิ่นเด้ออาจารย์เด้อซาซาดิโซ น้องเติมงามขอปล่อยตามมาทางวาสนา ปีไม่มีปริญญา มา ตามองตาเงิน ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้เงิน ที่จนคนไร้เงิน เดินยับน้องน้องบอกว่าโสม คนจนหน้ามนจะวนแดง โอดคนที่ขี้แค้นเนื้อเย็นใจเห็นตาโต เชิญอกชื่นใจ ชื่นใจผัวใหม่เป็นโอ ตกเย็นนั่งเด็กโต อย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา สิ้นสุดทันทีน้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกชอบหวานให้ทานละเกื้อน แรง แม่นางใจลง จากดงวังจะส่งแดง ถูกกินจนสิ้นแรงแรงน้อยน้อยนอนกับดอยโสมโส สิ้นสุดทันทีน น้องมีผัวใหม่ไปนาน แต่ดอกท้อตะวันให้อาจจะเกื้อหนุนบุญแรง แม่นางไก่ลง จากดงวังตะโกแดง ถูกกินจนสิ้นแรงแต่น้อยนอนตามต้อยโตมโตม ไอ้ถึงผลงานเพลงกับคนเผาถ่าน สามชาติแล้วกันนะครับ อีกหนึ่งงานเพลงนะครับ เรียนโลกก็ไปทำงานคนที่เผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ทุกอันที่นอนต้องโจรตกเขาเอาป่าที่เราเข้าไปแบกปืน ปากอ่อนเมื่อตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นการตั้งแต่คืนเมื่อตกเย็นทำนองกลางคืนเอาป่าแบกปืนเอาไปไว้ตรงไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่จะกราบว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาเตือนใจ ต้องจนร่างกายตำมือไม้ดำด้านอดทนมานามาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่าน เรียนโจก็ไปทำงานคนดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ทุกจากที่นอนต้องจรกอดเขาเอาป่าที่เราเข้าไปแบกฟืน ความอ่อนเมื่อตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นการตั้งแต่คืนเมื่อตกเย็นทำลงกลางคืนเอาป่าแบกฟืนเอาไปไว้ตรงไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีณบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน อย่าได้รับมาเตือนใจต้องจนร่างกายซ้ำมือไม้ดำด้านทุกคนมานามาเป็นเวลาช้านานบอกเล่าให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา อ่าขอบคุณหลายๆนะครับเอาอีต้อยจาก ของพ่อใหญ่อยากสกอนเนาะจากอุบลบุเด้นะครับจากนั้นแล้วก็ติดตามผลงานเพลงสุดท้ายที่บัด <laughs> อาครับจากนี้แล้วก็ติดตามผลงานเพลงสุดท้ายนะครับ บูชาปรารถนาเจ้าจัง ต้องผิดหวังวิมานพังแล้วแก้วจามันเอาเอามีดโรมาเกลียดอุรา ไอ้ตึงตรายังซื้อเจ้าไป พี่รำพันไม่สุขสันเสียเลยโอ้อกเอ๋ยแสนเจ้าเอ๋ยร้องเรียกยอมใจน้ำตาไหลปลูเจ้าไปอยู่แห่งใดโปรดมาเห็นใจก่อนพี่สิ้นโลก ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า แม่ธรณีโปรดปราณีลูกด้วย แม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยพวกขาดผู้สมแม่พระคงคาสงสารข้าองค์พรหมพวกข้าระทมผู้แพ้จำเลยฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า พี่คนจนโดดกระสนอนาถเพื่อบอกมาแถมยังขาดรักของใจแม้เจ้าย้อนมาสงสารข้าด้วยใจ มอบรักให้แต่น้องนางเดียวฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ขอบคุณหลายๆนะครับผ่านไปสามจังหวะสุดท้ายบัดนี้เอากติลาจากพี่จากน้องไปเด้นะครับสามจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับอ่ามื้ออื่นเขาก็จะมีการเอาไปเข้าก็จะไปทำการแสดงอยู่ย่ำมื้อเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับย่ำแรงรอบหนึ่งนะครับก็เห็นใจในเด้อพี่น้องเด้อนะสามจังหวะสุดท้ายนะครับ ลำวงธรรมดา ลำลาวคาบิสโต โอกาสหน้าพี่จะมา หาใหม่ไม่ลืมคนชื่อวิไลบ้านผักไห่อยุธยา แม่คุณคนสวยพี่จะมาช่วยทำนาเห็นข้าวพันคืนราคาอยากมีพ่อตาทำนาดู พี่คนจรหาผู้นอนผู้ดวงแดต้องกลับไปบอกพ่อแม่เพื่อให้แกได้รับรู้ลูกมีปัญญาได้เป็นชาวนาคงน่าดูจะได้เป็นยาเป็นปู่เพราะเลือดที่หนูมันชาวนา เอาคืนราคาอย่าหลงหัวใจ เสียหนุ่มพี่อยู่ไกลหัวใจมันกลุ้มรอลมเดือนเมษา น้ำตาไหลหมดอย่าให้พี่อดอะไรหาไม่นานพี่ก็กลับมามามันสาวนาชื่อว่าวิไล โอกาสหน้าเข้าพรรษาเทศกาลคอยพี่ก่อนไม่นานพี่กลับบ้านกรุงไกล ที่คนบางกอกไม่เคยคิดนอกกับคำใครก็เพราะที่รักบางใจแม่สาวผักไห่อยุธยา
โอกาสหน้าให้พี่มาหาใหม่อย่าลืมคนชื่อวิไลบ้านผักไห่อยุธยา พี่จำได้ไหมว่าจะมาช่วยทำนาตอนข้าวยิ่งขึ้นราคาอยากให้พี่ยาทำนาดู ถ้าพี่จริงรักจริงๆจากจิตใจพี่ต้องจดจำไว้ให้หัวใจได้รับรู้ พี่มีปัญญาได้เป็นชาวนาคงน่าดูจะได้เป็นยาเป็นปู่ด้วยเลือดที่หนูมันชาวนา ถ้าพี่ไปไกลอย่าลองคบใครพูดสูงๆพี่อยู่ไกลหัวใจน้องกรุงร้อนรุ่งอย่างเดือนเมษา น้ำตาลใกล้หมดอย่าให้ต้องอดอะไรหาอย่าเลื่อนให้พี่กลับมามามั่นสาวนาชั่ววิไล โอกาสหน้าเข้าพรรษาเทศกาลกลัวพี่จะไปนานมากลับบ้านกรุงไกล เพราะคนบางกอกเขาว่าชอบหลอกว่าใครใครก็พี่ไม่รักฝากใจลวงสาวผักไห่ อยุธยา กับลำเล่าค่ะที่ทอดวารินย้อนยุคในเด้อ
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อนลาก่อนวันนานรอฟังอ่อนอายจะย้อนกลับคืนมาอายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่หรอกนะ วันใจของบ้านนะจะได้โศกาและนาคม ดี คำมันสัญญาบ่ลืมบอกนาบ่ลืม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 รบรักที่แสนปลื้มยังดุดเดิมในดวงฤดี ยินร่างนางหอมกลิ่นพยอมสามพันสี่ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีพี่บ่ไหลลืมนา หากคิดทอดอายเดือนง่ายให้แนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่ง เดือนอีกึ่งอยู่เทิงฟ้า สองทาง อายก็สิเฝ้าแนมเบิ่งดาวรอบบาง ดวงเดือนเหมือนดังหน้านางของเราต่างส่งใจหา กัน ก่อนจากเจ้าไป ขอจังไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อย พ่อได้เพียงน้อยนาพันหน่อยหรือจอมควัน อย่าเฝ้า เปลี่ยนใจมีแฟนใหม่ไปจากกัน คงอีกไม่นานหรอกตาหวานอายสิมา
ก่อนลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นรักมาชุมนุมพร้อมพรั่ง เปรียบเด็กดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว รวมกันทั้งใจระเริงให้เปรียว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใส ดี ได้เวลา เข็มนาฬิกากำหนด จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน อายุดีมีแห้งสุบูสุคนนะพี่น้องเด้อ พ่อนใดเลิศพ่อนใดประเสริฐก็ขอให้เป็นพี่น้องเป็นของพี่น้องทุกทุกท่านค่ะ ชื่นรัก มาชุมนุมพร้อมพรั่ง เปรียบเช่นดัง ได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว รวมปัน ใจระดไม้เปรียว จะแลเดียว ใครก็แจ่มใส ดี ได้เวลา นาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงมันเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมี โอกาสพบกัน อยู่ดีมีความสุขนะพี่น้องเด้อนอนหลับฝันดีจ้า
ครับจากผลงานของวารินย้อนยุคนะครับรำวงชาวบ้านจากบ้านท่าตูม
อ่าเข้าแถวค่ะนางรำ
ตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออยู่เป็นหมู่จะว่าหอดเลย คนอยู่ก็ปลอดภัย คนไปก็ปลอดภัย จ้าค่ะ เจอกันนะ
ก็จบลงนะครับหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชม รับชมไปแล้ว รู้สึกอย่างไรบ้างถ้าถ้าเกิดว่าสนุกสนาน ประทับใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของเนียมสีสังด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผู้ชมครับ